โลนี้จะมาเล่นเกม Toilet Tower Defense กันนะครับ วันนี้ก่อนก่อนจะเล่นนะครับ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปนะครับ ตอนนี้นะครับมันอัปเดตแล้วนะครับ ได้มีกล่องใหม่เข้ามานะครับอีเวนต์ฮาโลวีน part ที่สองนะฮะ แต่อันนี้ quest จะไม่เลื่อนต่อไปนะฮะผมใกล้จะทำเสร็จแล้วผมฟาร์มเกือบทั้งวันเลย ตอนนี้นะมีกล่องใหม่เป็นเป็น เป็นตัวอะไรสักอย่างหนึ่งตัวแรกเป็น Skeleton Cameraman นะฮะ เป็นระดับ A เป็นระดับ Legendary นะ ตัวที่สอง Grim Reaper Man เป็นระดับ Mythic ตัวสุดท้าย Titan Doom Speaker นะ ตัวที่โหดที่สุดนะเป็น Godly ใหม่ หลังจากตัว Witch Cameraman นะ คราวนี้นะผู้ชมผู้ชม จะบอกอะไรว่าวันนี้โหมดใหม่เข้ามาฮะ ก็คือโหมด อันนี้ไง พี ไอ พี ไง เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมา มาเล่นกันนะครับ มารีวิวโหมด พี ไอ พี กันนะฮะ ก่อนอื่นเลยหาเพื่อนก่อน หาเพื่อนที่เป็นคนไทย ไหนนะ นาย นาย พี่พี่ไหว หนึ่งหนึ่งเปล่าหนึ่งหนึ่งไหม คนนี้นะ ใครไม่รู้ หาคนอื่นดีกว่านะท่านผู้ชมหนึ่งหนึ่งไหมเพื่อนหนึ่งหนึ่งเปล่า หนึ่งหนึ่งไหม หนึ่งหนึ่งไหม ตอนนี้มาถึงแล้ว ผมได้หาคู่มาได้แล้ว คนนี้ไง ชื่ออะไรไม่รู้ จู่ๆก็หายไปเฉย งั้นหาคู่ใหม่แล้วกัน ตอนนี้ผมก็ได้มาเจอเพื่อนแล้วตอนเนี้ย ผมหาตั้งนานโคตรนานเลย หาไปสักยี่สิบนาทีสุดท้ายผมก็เจอมีคนมาชวนนะหนึ่งหนึ่ง ชื่อ เอ็กซ์ เอส ดี เจ็ดเจ็ดสามสาม อ่าตอนเนี้ย ผมมาลุ้นว่า ว่าเขาจะชนะผมเปล่าผมจะ auto skip ไปเลย จะวาง skeleton เนาะผมจะวางตัวฟาร์มเงิน ไปเรื่อยๆ อ่าฮะตอนนี้เพื่อนยังวางตัวตังเหมือนวางเพื่อนเหมือนกันเลย อ่าฮะ ก็วางตัวตังอีกตัวหนึ่งก็อัปเกรด ได้เวลาคุยกับเพื่อนแล้ว นาย นาย ไหวปะ ไว้อยู่แล้ว โอเคเพื่อน ตอนนี้นะฮะ ผมจะทำการอัปเกรดตัวตันให้ให้ตันเลยนะครับ นี่ผมได้อัพตัวตันของพวกเราแล้วนะครับ เสร็จแล้วตอนนี้มาดูฝั่งเพื่อน แต่ว่าฝั่งเพื่อนวาง Skeleton Cameraman รัวๆเลยฮะ ในกระทั่งตัวฟาร์มตังก็อัพถึงเลเวลสามนะฮะ ตอนนี้ผมก็ต้องวางอัปเกรด Skeleton Toilet นะฮะ ผมได้อัพสองตัวตันไปแล้ว จะวางอีกตัวหนึ่งแล้วก็อัปเกรดให้ตัน ตอนนี้นะฮะ ผมก็ลงแบบ สบายอยู่แต่ตอนแรก ก็ง่ายๆ ตอนนี้นะฮะ เว็บที่ สิบเก้าแล้วนะฮะ ผมจะอัปเกรด Evil ที วี Man นะฮะ เป็นเลเวลสามแล้ว ก็ลงแบบชิวๆเหมือนเดิม แต่ดูฝั่งเพื่อนนะฮะ วาง Skeleton Cameraman ประมาณหกตัวเลยฮะ แล้วก็วาง Star Play ที วี Man นะฮะ อัปเกรดเป็นเลเวลสอง แล้วผมจะอัปเกรด Evil ที วี Man อีกเลเวลหนึ่งก็ พอผมอัพต้องแถวหน้าเสร็จผมก็จะวาง Witch Camera Woman นะฮะ นี่รู้สึกว่ามันเป็นโหมดที่ยากกว่าโหมด Nightmare กว่าสิบเท่านะฮะ แต่ map ก็โคตรกว้างมากเลยนะฮะ ผมจะอัปเกรดเป็นเลเวลสี่ไปแล้ว ก็ลงแบบชิวๆ ไงเพื่อน มาส่องดูใช่ไหม แล้วพอเพื่อนบอกว่า ให้ตายเถอะ ทำไมฝั่งของพวกเรามันกากขนาดนี้ อ่าฮะ ใช่ไงเพื่อน ฝั่งเราไม่ได้กากนะ โหดนะ โอ้ คือ อ่ะ ตอนนี้นะ Mutant Toilet สองจุดศูนย์มาแล้วฮะ เหมือนกับเช่นเคยลงโหมด Endless เลย ใช่ คล้ายๆกัน แต่จะอัปเกรด Skeleton ให้ ให้ตันเลยนะฮะ รอ wave ที่ยี่สิบเอ็ด คราวนี้นะฮะเพื่อนได้กด auto skip ไปแล้ว อ่ะ ผมจะรออัปเกรดเจ้านี้ให้ตันก่อนแล้วผมก็จะวาง ตัวต่อไปนะฮะ ก็คือ Witch Camera Woman อันนี้นะเพื่อนทำตัวหลุดไปแล้ว อืม อ่า ไป เพื่อนว่า โอ้ no ไม่นะ รู้อะตอนนี้นะผมหวังว่าเพื่อนน่าจะตุยแล้วล่ะ ทำตัวหลุดขนาดเนี้ย ไม่ ไม่นะเพื่อนบายบายเจอกันใหม่นะเพื่อน เตรียมตัวได้เลย ตุยอุ้ยเกือบแล้ว เกือบตุย โอ้ มันหลุดเยอะมาก อ่าสุดท้ายก็รอดเพื่อนบอกว่าไม่นะฉันไม่รอดแล้วสวยแล้วตายแล้ว บ๊ายบายฉันจะแพ้แล้ว บ๊ายบายนะเพื่อนเจอกันใหม่ โอเค จะเล่นต่อใช่ไหมจัดไปได้เพื่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่เอาล่ะฮะ ตอนนี้ได้อยู่ทีมสีฟ้านะ ผมจะวางตัวตั้งเหมือนเดิมเพื่อนบอกว่าอันนี้รอบที่สองอะนะ ไม่ลำบากเลยชิวๆสบายๆ เพราะว่าฝั่งนี้มันมันสีแดงมันซับมันขี้โกง ตอนนี้นะเพื่อนก็วางตัวตังรัวๆเลย แต่ไม่คุณไม่ต้องสงสัยแล้วว่า เพื่อนจะวางนี้ รอบนี้เป็นฝ่ายแดงนะฮะ มาลุ้นกันนะว่าฝ่ายแดงกับฝ่ายฟ้าใครจะชนะนะอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันนะฮะ แล้วพาเพื่อนบอกว่านี่ฉันโมโหแล้วทำไมฉันแพ้แบบนี้ ไม่ใช่ไงเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเล่นแพ้อีก เอาฮะเว็บที่สี่แล้ว จะได้ ทำการอัปเกรด Skeleton Toilet นะ แต่ผมไปอัพตัวตังแล้วจะรอขั้นต่อไป เป็นเลเวลสองนะฮะ แค่ลงแบบชิวๆแต่เลือดป้อมลดไปแล้วไม่เป็นไรลดเหมือนกันเลยมั้ง ฮะ เลือดเหลือจากสี่ร้อยเหลือสามร้อยสี่สิบฝ่ายแดง ส่วนฝ่ายฟ้าเหลือสามร้อยห้าสิบอย่างน้อยก็ดีกว่า ตอนนี้ก็ชิวๆว่าได้เวลาคุยกับเพื่อน นาย นาย ว้า ไหวไหม ไหว โอเคเพื่อนบอกว่าไหว อะไรอีกเนี่ย ไหวก็มีแล้ว เบื่อ ไหวก็มีแล้ว ใช่ไงมันไม่ไหว ยากใช่ไหมล่ะ ยากใช่ไหมล่ะ ยากใช่ไหม ไม่ยากแต่มีนายยาก ฮะ ไม่ยากแต่มีนายยาก มันไม่ยากนะ มันไม่ยาก มันก็แค่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง เอาวะ ตอนนี้ก็ สบายสบาย ง่ายๆนะ สภาพเพื่อนมาจ้องเลย ผมจะอัปเกรดเป็นเลเวล สาม ผมรู้สึกว่าเริ่มไม่ค่อยไหวแล้ว เพื่อนก็กระโดดนะ ไม่เป็นไรหรอกนะ อย่างน้อยตัวตันก็ตัดไปสองตัวแล้ว ตอนนี้มาดูฝ่ายเพื่อนบ้างนะฮะ ตอนนี้อัปเกรดเนี่ยแต่เลเวล เลเวลสามนะฮะ ตัวตังอัพยังไม่ตันเหมือนกันเลย ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้ผมจะอัปเกรด Skeleton Cameraman ให้ตันเลยฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ตอนนี้เพื่อนก็ ยังเท่าเดิม จะบอกนะว่าเพื่อนก๊อปแต่ยังไม่ก๊อปนะ เป็นไงล่ะ น่าซิกมาก ตอนนี้นะเว็บที่สิบสี่แล้วผมจะอัปเกรดโทรตังนะฮะ ผมจะไปแบบยาวๆเลย อ้าว เพื่อนอยู่นี่หรือว่าเพื่อนหายนะ เป็นไงล่ะ ไหวไหมล่ะ ตอนนี้นะผมจะหยุดการ auto skip สักนิดนึง ว่าผมรู้สึกว่า เริ่มไม่ค่อยโอเคแล้ว เพราะว่าตัวมาเยอะๆมาก Oh shit no ผมได้ทำการวางตัว Evil ที วี Man แล้วก็ตัวหนึ่ง แล้วตอนนี้นะ ตัวมันหลุดเยอะนะฮะ ไม่เป็นไรนะฮะ ผมจะอัปเกรดนะ แต่ก็สบายๆเหมือนเดิม แบบที่เคยว่าได้ อ่าฮะ เว็บที่สิบหก สกิ Skibidi มาแล้ว นี่เพื่อนน่าจะมีแค่สองตัวมั้งไม่มีมีหลายมีตัวหนึ่ง Star Face ที วี Man เคยเห็นเมื่อกี้นี้ เป็นไงล่ะเพื่อน เพื่อนว่าอืมไม่นะทำไมอัปเกรดตัวตังแล้วตันแล้ว เพื่อนก็อัพยังไม่ตันเลยตัวตังเหลือแค่ตัวเดียวอะ อาจจะตันก็ได้ โอเคฮะตอนนี้เวลที่สิบเจ็ดแล้ว ผมจะอัปเกรด Evil ที วี Man เลเวลที่สี่แล้วนะ มาเลย อืม เพื่อนทำอะไร เพราะหน้าเพื่อนแมนเฟสเกินไป ว่า Hello my face ยากไหมล่ะเพื่อน จะไม่ auto skip นะฮะ ตอนนี้เพื่อนโจมตีแบบสบายๆแต่ รู้สึกจะตุยนะ อันนี้มันเริ่มยากขึ้นแล้ว ผมจะเก็บตังค์เพื่ออัปเกรด Star Face ที วี Man นะ อันนี้ฮะ Skibidi หลุดมาเยอะมาก สภาพเพื่อนบอกว่า ใครจะตายก่อน ผมว่าต้องผมแน่นอน จะทำการขายตัวตังรัวและอัปเกรดเจ้า Star Fail ที วี Man นะฮะ แล้วผมก็จะวางตัวตังมาใหม่ ผมว่าน่าจะไม่ทันแล้ว ว่าตุยก่อนแน่ๆเลย ตอนนี้นะฮะ ผมเป็นการขายตัวให้หมดเลย โอ้ไม่จะเป็นแบบนี้ไม่ได้ ใครจะแพ้ก่อน อย่า อ่ะ โอเคเพื่อนได้แพ้ก่อนคนแรกนะฮะ ผมก็ได้กลับไปที่ล็อบบี้นะ ผมได้หลังจากที่ลงโหมด โหมด พี วี พี นะฮะ เป็นโหมดที่โคตรยาก ยากกว่าสุดๆเลยนะฮะ ตอนนี้ผมจะมาดูนะฮะว่า โหมด พี วี พี มีหลายแบบนะฮะ ก็คือแบบแรกเลยนะฮะ ก็คือ พี วี พี หนึ่ง วี หนึ่ง นะฮะ พี วี พี หนึ่ง วี สอง หนึ่ง วี สาม แล้วก็หนึ่ง วี สี่ และสุดท้ายก็ พี วี พี หนึ่ง วี ห้า ก็เป็น Big Mode นะฮะ ก็คือโหมดใหญ่สุดๆเลย ตอนนี้นะฮะ จะดูอัปเดตโหลดนะฮะ วันนี้ อัปเดตตั้งแต่วันที่สิบวันที่ยี่สิบหก สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ พี่โหมด พี วี พี โหมด แล้วก็มี ชินอินฮุดนะฮะ เป็น เป็นตัวที่ ที่จะมีออกสีใสๆนะ มาจากตู้สุ่มนั่นเลย จะสุ่มยากมากเลยนะฮะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ฮาโลวีน part สอง แล้วก็เป็น เป็นกล่อง แล้วก็มีไททันดูสปิเกอร์ มีไททันเอเลียนแมน เป็นระดับเอ็กโคซิตนะฮะ ตอนนี้ผมจะมาที่ summon นะฮะ ตอนนี้นะ นี่นะฮะ normal เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ชิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จะรีอีก สิบเอ็ด ชั่วโมงนะฮะ เพราะว่ามันจะมีอะไรออก มีแต่ตัวเกลือๆนะฮะ ผมจะไป ผมจะเปิดกล่องสุ่ม ผมจะไปสุ่มตู้นะฮะ ก่อนจะสุ่ม ผมต้องเติม ผมต้องใส่น้ำยาลัคกี้โบทนะฮะ สามสิบนาทีนะ ตังค์ ตังค์ผมมีแปดร้อยนะฮะ มาสุ่มกันเลย รอบแรก หวังได้เลย เกลือ รอบที่สองนะฮะ เกลือ อันนี้นะครับ จะบอกว่าอะไรนะครับ auto summon นะ auto summon คืออะไรนะครับ ก็คือ ก็คือ auto นะ แต่วิธีกด ลูกผู้ชมสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมถึงมันกดไม่ได้ ก็ต้องจอยกาวนะครับ เข้าเข้ากลุ่มของคุณเทเลติกนะ เอาฮะ ตอนนี้ผมจะมาสุ่มกันเลยนะฮะ รอบที่สาม เกลือ basic รอบที่สี่ ทำสูตรกดสุ่มค้างได้ ได้ เกลือ เค็มไปเปล่าเนี่ย รอบที่ห้า ได้ เอา กดได้ uncommon ก็เกลือเหมือนเดิม เกลือ ก็ basic เหมือนเดิมนะ เกลือเหมือนเดิม ตอนนี้นะยังไม่มีตัวอะไรที่เป็น ที่เป็นระดับที่เป็นชินฮุดนะ ตอนนี้ ผมยังสุ่มจะไม่มีระดับอะไรแปลกๆนะ ก่อนอื่นนะครับ จะบอกอะไรให้นะครับว่า Trading Plaza มันมีสิ่งที่แปลกๆเพิ่มเข้ามานะฮะ ผมจะได้ทำการไปที่ Trading Plaza เอา นี่นะ เห็นอะไรไหมครับ Teleport Pro นะฮะ ผู้คนสงสัยใช่ไหมครับว่าถ้ากดแล้วมันไม่ได้ก็คือ คุณต้องมี Ultimate หนึ่งตัวเพื่อ แล้วก็เจมเพื่อโกเข้าไปใน Trading Plaza แบบโปรนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะฮะ ตอนนี้นะ พวกสงสัยไหมครับว่ากล่องนี้มีอะไร เป็นกล่องใหม่นะฮะ ตอนนี้อีเวนต์ยังไม่หมดนะฮะฮาโลวีน กล่องก็จะประมาณนี้นะ กล่องก็จะมี มีชื่อฮัน เทสแคน ตัวแรกนะฮะ เป็น Skeleton Cameraman นะ ที่สองเป็น Grim Reaper Man ตัวที่สามเป็น Titan Doom Speaker นะฮะ ตอนนี้มีคนมา trade ไงเพื่อน เจอกล่องแน่รัวๆ ใส่เกียวให้หมด ตอนนี้นะเพื่อนบอกว่า ไงเนี่ยจะทำยังไงดี กล่องมันเยอะเกินไป ผมไม่รู้ว่าจะเป็นคนไทยประมาณเฮ้ยมีคนสุ่มได้ Mythic Shadow ที วี Man นะ เพื่อนว่าขอ ไม่ลาก่อน ตอนนี้นะครับ คลิปนี้มีถึงเพียงเท่านี้นะฮะ กรุณาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจทำคลิปนะครับ วันนี้ทำยาวหน่อย